ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะฮะที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ รบกวนกดไลค์ให้สักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวันนี้พามาอยู่กับเจ้าฮีโน่นะครับ Victor ห้าร้อยนะครับ เครื่อง สามสี่สี่ เกียร์อีตันนะครับ ตัวนี้นะ สามสี่สี่แรงสามร้อยสี่สิบสี่แรงนะครับ เป็นเกียร์อีตันนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะของแม่พ่วงนะครับ ด้านตัวหมวกก็ยังเป็นรุ่นแบบหมวกรุ่นเก่านะที่ก็ใส่อยู่ถ้าเป็นเทเลอร์มันจะเป็นหมวกเพียวๆบางๆอ่าที่เป็นเว้าๆหน่อยนะ ตัวนี้เป็น ฮีโน่นะครับ Victor ห้าร้อย ตัวนี้เป็นเดิมๆนะครับ เดิมๆเพิ่มเติมคือ อ่ากระจังสีม่วงนะครับ ก็ ในคอนเซปต์ของ อ่าบริษัทเขานะก็กระจังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาดูว่าต่อที่อู่ไหนนะ เนี่ยครับประมาณนี้ ถ้าใส่สเกิร์ตนิดนึงก็ จะเจ็บเลยนะ แต่แต่ อันนี้นะแกจะขับแบบเดิมๆนะครับ ประมาณนี้ สวยนะครับวิกเตอร์ ยังไงก็สวยนะวิกเตอร์ ตัวนี้มี รหัสข้างประตูนะครับ ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ แบบนี้นะครับ สามนะ แล้วก็ มีกันศาสตร์นะครับ เป็นของฮีโน่เลยนะครับ กันศาสตร์ของฮีโน่ ยางก็จะใช้เป็นของบิสโตนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ดุมเป็นดุมสีม่วงนะครับ ตามคอนเซปต์ของบริษัท ตัวนี้เป็นกระทะน็อตวิกเตอร์เนี่ยมันจะเป็นกระทะน็อตสิบรู อยู่แล้วนะครับสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักก็ นี่นะ ฮีโน่รุ่นเก่าอีซูรุ่นเก่าเขาจะมีแปดน็อตนะแปดรูแต่เป็นตัวใหม่มันก็จะเป็น สิบน็อตนะฮะที่เขาเรียกกันเนาะ ประมาณนี้แบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วไฟหรี่ เป็นตัว แอล อี ดี ตัวนี้เป็นแบบนี้ตัวสวิตช์ยกหัวไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือถ้าแบตเสียหรือแบตใช้ไม่ได้เขาก็จะมี คันโยกเหมือนกันกับอีซูซุนั่นแหละนะครับ ตัวนี้เป็นที่พักหม้อน้ำนะฮะตัวนี้เป็นล็อกหัวเก๋งเนาะ หมวกยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะหมวกเนาะ ถังน้ำมันตัวนี้สี่ร้อยลิตรนะครับเก็บบอกว่าประมาณสี่ร้อยลิตรเนาะ อู อูใดก่อนลืม อูปะอูกระบินเหรอ อันน่ะต่ออูกระบินบ่ ตัวนี้เป็นสีม่วงโทนม่วงหัวขาวม่วงนะครับต่อมาจาก อู กระบินนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายชื่ออูให้ดูนะ ให้ดูทรงก่อน อ่ะเมื่อกี้หลบรถนะ นี่นะครับประมาณทรงท้ายก็จะเป็นตัว ม่วงนะครับทั้งหัวทั้งหางนะครับเป็นลักษณะโทนม่วงแล้วก็คาดด้วยตัวสะท้อนแสงตัวนี้คาดยาวเลยมันเป็นสะท้อนแสงที่กรมการขนส่งบังคับให้ติดนะครับ แล้วก็จะแอบมีหมุดนิดนึงนะครับเป็นลวดลาย นะ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูบั้นท้ายนะ บั้นท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ บั้นท้ายเดี๋ยวดูด้านข้าง บางฝุ่นกำลังสวยเลยนะกำลังพอดี นี่ ตัวนี้ต่อมาจาก นี่เลยนะครับอู บริษัทชอโชคเจริญทรัพย์จำกัดนะครับ ก็มีเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็โฆษณาอู่ให้เขานิดนึง ด้านหลังก็จะมีไฟ ท้ายสองดวงไฟเลี้ยวสองดวงแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟถอยตัวนี้เป็นยางกันกระแทกเนาะเวลาเขาต่อก็จะมี ยางกันกระแทกนิดนึง ลักษณะวิ่งตู้นะครับตัวนี้คันนี้ มาฝึก ด้านกระบะก็จะประมาณนี้นะครับ ทำกระบะสูงขึ้นไปนิดเดียว นะ ยางก็ใช้เป็นของบิสโตนหมดเลยนะครับ ทั้งยางหน้าและยางหลังตัวนี้ดุมก็ออกแนวสีม่วงก็มีบางฝุ่นตรงนี้ด้วยนะครับกัน ที่คนกระเด็นเข้าถังน้ำมันนะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง วิกเตอร์นะครับเขา ไฟเนี่ยฮะสวยนะผม ค่อนข้างชื่นชอบไฟอยู่ สามอันเนี้ยมันจะทำได้ลงตัวมากเลย ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกแล้วเวลาดูประมาณนี้ทรงมัน สวยนะครับสวยมากเลย อ่ะพาดูทรงเต็มอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้เลยนะครับสวยๆฮิโน่สวย โลโก้ รุ่นใหม่ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับโลโก้ นะ ช่วงด้านในหม้อน้ำก็จะ อยู่ลึกนะครับช่วงตรงตรงนี้จะโล่งเลยนะ ช่วงตรงนี้จะโล่งเลยนะ ก้มไปถ่ายสักหน่อยได้ไหมฮะ นี่ช่วงข้างหน้านี่ตัวนี้มันเป็น อ่า อะไรนะ A รังผึ้ง A นะ มันจะโล่งๆเลย โลโก้วิกเตอร์นะก็จะสวยแบบนี้นะครับ เงาแวบไม่ซีดนะของแท้มาจากศูนย์ก็จะประมาณนี้ ก็จะซีดแหละแต่ก็นานหน่อยใช้เวลานานหน่อยตัวนี้ก็ยัง คันนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับใช้ น้ำมัน บี สิบ นะเนี่ย บี ยี่สิบ บี ยี่สิบ มองเห็นไหมล่ะ นะครับ อ่ะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนาะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ ใคร มีข้อสงสัยหรืออะไรในการ วิ่งงานวิ่งตู้หรืออะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะครับมีเวลาก็จะไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับตัวนี้ เป็นลักษณะของ พ่วงแม่ลูก ยี่สิบสอง ล้อนะครับบรรทุกน้ำหนักรวมสินค้ารวมรถรวมรถนะครับได้ไม่เกิน ห้าสิบจุดห้า ตันนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ